เรากำลังไปไหนกันครับเนี่ยคุณมิกกี้
กำลังจะบินไป หาดใหญ่ตอนนี้ กำลังไปสุวรรณภูมิแต่ว่าก็คือ ตกเครื่อง ไฟสิบเอ็ดโมงมาถึงสิบโมงจริงๆจริงๆมันก็ยังทันนะแต่ว่าเขาบอกว่า เขาให้เลื่อนไฟก็เลยต้องเลื่อนไฟไปเป็นตอนทุ่มห้าสิบ airport อยู่แล้วโดยปกติแต่ถ้าเป็นภาษาจีนก็จี้ฉางจี้ฉางคือสนามบิน สักทีนะคะทุกคน เป็นประสบการณ์ที่ดื้อมากแต่จะบอกว่าครูค่อนข้างจะบากบั่นและค่อนข้างจะ พยายามในการเดินทางมากๆเพราะฉะนั้นตั้งใจเจอกันนะคะแล้วก็ตั้งใจติวไปด้วยกันนะจ๊ะ หนึ่งประโยคสำหรับเหตุการณ์นี้คือ ชีเสิร์ฟค่ะ เอิญมากว่ามาเจอเพื่อนตั้งแต่สมัยอนุบาลเธอแล้วก็ ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะ
แถวที่เก้าและแถวที่สิบสักครู่นะครับท่านผู้โดยสารครับขณะนี้ท่าน
อดทนจนกว่าจะ land แต่ตอนนี้ land แล้วรอกระเป๋า นะคะและตอนนี้ก็ถึงลีการ์เด้นแล้วนะจ๊ะที่หาดใหญ่นะคะ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวจะไปเช็คอินแล้วนะคะตอนแรกกำหนดการเช็คอินก็คือไม่เกินบ่ายโมงแต่ตอนนี้เนี่ยเช็คอินตอน สี่ทุ่มครึ่งนะคะ นะคะอ่าสามจ้ะห้อง อะไรเหรอ นี่ครูอยู่คนละห้องนะมีอะไรอีกจ๊ะห้องอีก ก็สนุกดีวันนี้เด็กๆทุกคนน่ารักคือตื่นเช้ากันแล้วก็เข้ามากันก่อนเวลาติดตามกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับการเรียนของเราในวันแรกวันนี้แค่วันแรกเองทุกคนยังไม่ยมยังไม่อ่อมแต่เชื่อว่าเดี๋ยววันที่สองวันที่สามปุ๊บอ่อมแน่ นะคะคำศัพท์ค่ะ shorthand ค่ะมันคือการเขียนตัวย่อเป็นคำนามค่ะเช่นอะไรคะ เอ พี ที R P T อ่าจบเรียบร้อย เอ พี ที R P T P T นะ หลังต้องตามด้วย adjective พี พี ครูอยากให้พี่พีตอบเลยนะคะอ่า ไหนพี่พีตอบให้ครูหน่อยโอเคเพราะอะไรเพราะ travel มันเป็น verb ค่ะแล้ว สิ่งที่ขยาย verb ได้คือ adverb ค่ะ ถึงเวลากลับบ้านจ้าสี่วันเต็ม เตรียมขึ้นเครื่องกัน แล้วแล้วเราก็ถึงสุวรรณภูมิโดยสวัสดิภาพนะคะ บอกเลยว่า กระเป๋าหนักแล้ว กว่าเขาจะเปิดประตูให้ออกจากบนเครื่องบิน อดทนจนกว่าจะ land มีอยู่จริงค่ะอยากจะฝากบอกเด็กหาดใหญ่ว่า ก็จริงๆวันนี้บอกไปหมดแล้วแหละเนาะว่า ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเองหมดเลยก็ฝึกฝนเตรียมตัวให้ดีนะคะแล้วก็ อดทนจนกว่าจะ land ค่ะแล้วเดี๋ยวชีจะเสิร์ฟเอง